안녕하세요 สวัสดีค่ะ ชาววิถีคนจะผอม วันนี้จะมาทำไก่เกาหลีซอส sour cream ค่ะ
창
บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากค่ะ แนะนำเลย
깨끗한 빗소리에 널 만나기 전 설렘이 더해가고 영화를 보라
สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าพาเมซานชีสเราทานได้ไหม ทานได้แน่นอนค่ะ เพราะพาเมซานชีสเป็นชีสไขมันต่ำ แถมในหนึ่งช้อนโต๊ะมีเพียง ยี่สิบสอง กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ
걸어볼까? 조금 더 가까이 작은 웃음 속에 내 한쪽 어깨 끝이 다 젖어도 난 좋은 걸. 널 사랑하나 봐. 사랑에 빠졌어. 이 기분 좋은 느낌이 변함
ถ้าใครไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถใช้หม้ออบลมร้อนหรือเตาอบได้เลยนะคะ
자꾸 보고 싶어. 매일 모닝 커피를 너와 들고 싶어. 언제나 힘겨울 때 내게 올
ตัวซอส sour cream สูตรคลีนเลยค่ะ ใช้กรีกโยเกิร์ตเป็นส่วนผสมหลัก ได้ทั้งรสชาติหวาน เปรี้ยว มัน เป็นซอสคลีนที่อร่อยมากค่ะ
가끔씩 화를 내고 때론 내가 돌아줘도 오랜 친구처럼 살며시 나를 꼭 안아줘. 조금씩 다가와 나를 보여줄게. 은은한
ไก่พร้อม ซอสพร้อม ก็ไปเตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ
머물러줘. 널 사랑하나 봐. 사랑에 빠졌어. 이 기분 좋은 느낌이 변함없길 바래. 널 사랑하나
บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมาก ลองไปทำกันดูนะคะ มาชิซอยอ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คำซัมมิดา.